เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเสด็จขึ้นครองราชย์นั้นยังไม่ได้ทรงมีพระมเหสีพระโอรสดังนั้นจึงทรงออกพระราชกฤษฎีกาประกาศแต่งตั้งองค์รัชทายาทค่ะโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมระบุให้องค์รัชทายาทนั้นสืบทอดกันในสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอร่วมพระราชชนนีตามลำดับ
หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะการเสวยราชของสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชานั้นเป็นไปตามกฎเกณฑ์หรือเปล่า ต้องขอเรียนตามตรงว่า เป็นไปตามกฎเกณฑ์ทุกประการ เพราะอะไร เพราะว่าในรัชกาลที่หกนั้นได้ทรงตรา กฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เอาไว้ ในรัชกาลที่หกนั้นทรงพระราชดำริว่าความมั่นคงของของราชอาณาจักรนั้นเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์และการสืบทอด เอ่อตำแหน่งพระประมุขไม่ต้องพระราชประสงค์ที่จะเห็นปัญหาแบบในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่มีการเปลี่ยนแปลงมีกบฏมีการเข่นฆ่ากัน แล้วก็เกิดความไม่แน่นอน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นกระทบกระเทือนกับความสุขทุกข์ของประชาชนโดยตรง จึงทรงตรากฎมณเฑียรบาลไว้ในการสืบราชสันตติวงศ์ไว้ กฎมณเฑียรบาลระบุไว้ชัดเจนครับว่า เป็นธรรมเนียมอย่างฝรั่งเลยแหละ ฝรั่งอ่านก็ต้องเข้าใจ ก็คือให้พระราชโอรส ซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระอัครมเหสี เสวยราช กฎมณเฑียรบาลก็ระบุต่อไปอีกว่าในกรณีที่ไม่มีพระราชโอรสเนี่ย ก็ต้องเป็น พี่น้องของพระเจ้าแผ่นดิน ร่วมท้อง ร่วมพระครรภ์โพธร นะครับร่วมท้องเดียวกันก็คือแม่เดียวกัน
คราวนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยเนี่ย พระปกเกล้าเนี่ยท่านทรงเป็น น้ององค์สุดท้องถูกไหมแล้วก็ทรงมีพระเชษฐาคือมีพี่ร่วมพระชนนีร่วมแม่เดียวกันเนี่ย สี่พระองค์ถ้ารวมรัชกาลที่หกที่ที่ยังมีอยู่ถึงตอนนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยจะได้ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินและพระองค์เองก็ก็แน่นอนไม่ได้คาดคิด นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าท่านจะเป็นทหารต่อไป นะฮะถึงได้ไปเรียนทหารเพิ่มให้เกิดประโยชน์แก่แผ่นดินแต่ใช้เงินองค์เอง คราวนี้ระหว่าง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระเชษฐาพี่ชายเนี่ย เสด็จที่วงคตสิ้นพระชนม์ลงตามลำดับเวลา อย่างนี้ สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถที่เคยเป็นนายท่านมาเนี่ย ที่วงคตลงเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม องค์นี้ได้รับการตั้งเป็นรัชทายาท องค์ที่สองที่เสด็จ สิ้นพระชนม์นะครับคือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พอมา สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมา ที่วงคต เมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ก็เหลือแต่สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาที่เป็นพระอนุชาร่วมพระชนนีแต่พระองค์เดียว เพราะฉะนั้นพระฐานะ ที่ว่าอาจจะต้องทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ เว้นไว้เสียแต่ว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ทรงมีพระราชโอรส
แต่ว่าปัญหายิ่งใหญ่ประการหนึ่งในรัชกาลที่หกก็คือไม่ทรงมีพระราชโอรส นะครับทรงพระราชประสงค์ที่จะมีพระราชโอรสเป็นอย่างยิ่ง จนในที่สุดแล้วเจ้าจอมสุวัฒนา ซึ่งต่อมาคือพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีก็ มีพระหน่อ ก็คือตั้งครรภ์ นะครับก็มีพระครรภ์ในช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีใกล้จะประสูติเนี่ยในช่วงเวลาที่พระมงกุฎเกล้าประชวรหนัก อย่างกระทันหันในเรื่องเกี่ยวกับพระอันตะคือลำไส้ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีก็ประสูติ ก่อนเวลาที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตเพียงวันกว่าๆเท่านั้นเอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสมเด็จเจ้าฟ้าประสูตินะครับและในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคต แต่กฎมณเฑียรบาลที่ทรงตราขึ้นในเวลานั้นเนี่ย พระมงกุฎเกล้าก็ทรงระบุเอาไว้ว่าในเวลานี้ ยังไม่สมควรที่จะจัดราชนารีไว้ในลำดับสันตติวงศ์ มีข้อความข้อหนึ่งสั่งเอาไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระราชเลขาของรัชกาลที่หกก็คือ ถ้ามีพระราชโอรสก็ให้พระราชโอรสนั้นเสวยราช แต่ถ้าพระราชโอรสยังทรงพระเยาว์ ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการในกรณีที่ไม่ทรงมีพระราชโอรส ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชานั้น สืบราชสมบัติต่อไป ฉะนั้น การสืบราชสมบัตินั้นเป็นไปตามนัยยะแห่งกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ทุกประการ พระราชโอรสองค์สุดท้องในรัชกาลที่ห้าซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ก็เลยกลายเป็นรัชทายาท
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยเสด็จกลับมา ก็เลยได้รับ ได้โปรดเกล้าให้ทรงเตรียมพระองค์ นะครับทรงเตรียมพระองค์ในเรื่องราชการแผ่นดินซึ่งท่านเป็นทหารมาตลอดไม่รู้เรื่องอย่างอื่นนะฮะ ด้วยการศึกษาด้านการปกครองแผ่นดินจากเอกสารต่างๆแล้วก็บางครั้งปฏิบัติราชการแทนพระองค์ ที่สำคัญเช่นสั่งหนังสือราชการแทนพระองค์ เมื่อทรงพระประชวรรัชกาลที่หกทรงพระประชวรหรือไม่เสด็จอยู่ในพระนคร แล้วก็ประทับเป็นประธานในที่ประชุมเสนาบดีสภาก็คือครม.ว่างั้นเถอะด้วย
รัชกาลที่หกท่านก็ให้ เจ้าพระยามีธร บอกหนังสือของที่จะถึงในหลวงเนี่ย ให้นำไปให้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทอดพระเนตร ในทุกเรื่อง นะแล้วก็ลองอธิบายดู พูดง่ายๆจะเป็นพี่เลี้ยงบ้างนะ ถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นว่าการเกษียณหนังสือของท่านเนี่ย นะ เฉียบขาดมากเนี่ยพระราชเลขาเนี่ย รัชกาลที่หกเนี่ยท่านก็พอพระราชทัย อืมอืม
ก็ทรงทราบไกลๆว่าจะต้องเป็นทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หรือไม่ก็ต้องทรงสำเร็จราชการแทนพระเจ้าแผ่นดิน ก็เป็นอย่างนั้นนะก็ต้องทำงานนี้แหละ แต่อย่างที่เราบอกว่าท่านตั้งใจจะเป็นทหาร นะฮะเป็นทหารอาชีพ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าที่มารับสั่งในตอนต้นรัชกาลไม่ใช่รับสั่งทรงบันทึกถึง พระยากัลยาณไมตรีฟรานซิสบีแซว่า ฉันเองนั้นเป็นม้ามืดคือไม่มีใครก็คิดว่าจะชนะ
ท่านบอกว่า for myself I was a dark horse ก็คือเป็นม้ามืดที่จะขึ้นครองราชย์เลย เพราะว่ามีเจ้านายที่สมควรที่จะขึ้นครองราชย์หลายพระองค์ แต่ว่าโชคชะตาเนี่ยก็บันดาลให้พระองค์ได้เป็นพระมหากษัตริย์ เพราะว่าบรรดาพระเชษฐาแต่ละพระองค์เนี่ยทยอยสิ้นพระชนม์เกือบหมดนะคะ แล้วก็รัชกาลที่หกเองนี่ท่านก็มีพระราชพินัยกรรมระบุให้พระองค์ท่านเป็นองค์รัชทายาทถ้าพระองค์ไม่มีพระราชโอรส ประการหนึ่ง แล้วก็บรรดาเสนาบดีเนี่ยก็เห็นพ้องที่จะยกให้พระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ทั้งๆที่ตัวพระองค์เองแล้วเนี่ยไม่ปรารถนาในราชสมบัตินี้เลยนะคะ ท่านบอกว่า ท่านไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเป็นกษัตริย์จริงๆ
ก็ก็มีการประชุมนะฮะซึ่ง เมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคตก็ต้องมีการประชุมว่าตกลงจะทำยังไงเรื่องเรื่องสมบัติ มีการประชุมของเจ้านายชั้นบรมวงศ์ที่ที่มี บทบาทในราชการแล้วก็เสนาบดี นะผู้ใหญ่ การประชุมวันนั้นก็สมเด็จพระราชปิตุยาบรมพงศาภิมุขกรมพระยาภานุพันธ์วรเดชซึ่งเรา เคยพูดมาแล้วน้องแท้ๆของรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นอาของรัชกาลที่เจ็ด ก็ทรงเป็นประธานในฐานะที่เป็นพระบรมวงศ์ที่อาวุโสที่สุดเจ้าฟ้าแล้วก็อายุมากที่สุด สมเด็จกรมขุนสุโขทัย ก็รับสั่งเมื่อเมื่อเมื่อจะอัญเชิญเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็รับสั่งบอกว่า ไม่สบายใจนะยังไม่อยากเป็นนะ เพราะว่าไม่ไม่ทรงเคยแก่ราชการเพียงพอหมายความว่าไม่รู้เรื่องราชการทั้งหลาย มากนักไม่เคยทำนอกจากเรื่องทหาร แล้วก็ไม่ได้เคยเป็นเสนาบดีหรืออะไรมา แล้วเจ้านายที่อาวุโสและเคยแก่ราชการกว่าก็ยังมีซึ่งสมเด็จกรมพระนครสวรรค์นี้มีพระชนมากกว่าสมเด็จเจ้าฟ้า สุโขทัย นะฮะกรมขุนสุโขทัย อยู่ หนึ่งรอบสิบสองปี นะครับ แล้วก็ได้เคยทรงรับราชการในตำแหน่งสำคัญสำคัญมามากในทั้งทางทหารแล้วก็เคยทรงเป็นเสนาบดีมา ก็ได้ทรงชวนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนคือรัชกาลที่เจ็ดปลีกพระองค์ไปสองพระองค์ไปทรงพระดำเนิน ไปเดินเล่น <laughs> นะ รับสั่งปรึกษากันอยู่สักครู่หนึ่งแล้วเสด็จกลับมายังที่ประชุม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์กราบถวายบังคม ทูลเชิญ ทรงรับราชสมบัติ
แล้วก็กรมพระนครสวรรค์ซึ่งเป็นพระเชษฐาต่างมารดาที่มีพระราชอำนาจมากตอนนั้นเนี่ยท่านก็ยอมที่จะ ก้มลงกราบเพื่อจะให้พระองค์ทูลบอกว่าทูลกระหม่อมเอียนน้อยขึ้นเป็นกษัตริย์เถอะพระองค์จะดูแล กิจการหรือว่าจะช่วยพยุงให้ราชบัลลังก์เนี่ยเจริญขึ้นได้ด้วย นะคะไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามีความเกรงใจแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าพระอุปนิสัยของพระองค์เนี่ย ทรงมีความเรียกว่า เป็นลูกองค์เล็กเป็นน้ององค์เล็กอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีความเกรงใจผู้ใหญ่
แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่าท่านถ่อมพระองค์นะ เพราะท่านทำงานนี่จริงจังเหลือเกิน คือท่านเนี่ยใฝ่ฝ่ายพระฤทัยในในในราชการแผ่นดิน แล้วไปดูสิครับ หนังสือราชการอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห วันเดียวเท่านั้นเอง นะ อพอทูลเกล้า ขึ้นไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นหรืออีกไม่กี่วันก็หนังสือจะพระราชทานลงมานะแล้วก็ ท่านจะเกษียณหนังสือเต็มไปด้วยเหตุผล นะทุกอย่าง ท่านทำงานหนักนะ แล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้ มันมีหลายกรณีที่ยกยกตัวอย่างให้เห็นได้เยอะแยะเลย เช่นเรื่องการสร้างพระปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานพุทธเนี่ย ท่านตามเรื่องเลย ท่านเร่ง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  นะ ท่านก็พูดเลยว่าท่านอยากจะเห็นสะพานพุทธเนี่ยก่อนที่ตาฉันจะบอด เอาจริงเอาจังเพราะท่านรู้ว่าท่านไม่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  เพราะเพราะวรกายเนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยไม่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 แข็งแรง ท่านจะทุ่มเทในการทำงานให้ ให้ได้เร็วที่สุด
นโยบายเร่งด่วนเนี่ย ก็รับสั่งไว้ในภายหลัง ว่าในขณะนั้น ก็ทรงรู้สึกเหมือนสวรรค์สั่งมา ว่าหนึ่งให้ปลดหนี้ต่างประเทศให้แก้ปัญหางบประมาณเกินดุล สองให้ดำเนินการให้มีรัฐธรรมนูญ ก็เท้าความนิดนึง ว่ารัชกาลที่ห้าท่านทรงตอบหนังสือกราบบังคมทูลกับเจ้านายข้าราชการในยุโรปเมื่อรศ.หนึ่งร้อยสาม ว่าทรงเห็นด้วยในหลักการของการที่จะมีรัฐธรรมนูญแต่ว่าในขณะนั้นยังไม่ถึงเวลา เห็นไหมฮะ แล้วก็เล่ากันว่า เคยรับสั่งว่าฉันจะให้ลูกวชิราวุธให้รัฐธรรมนูญ แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเอกสารนะ แต่ก็เล่ากันมาแบบนั้น พอมาถึง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ท่านก็เห็นมาก็ผ่านรัชกาลที่หกมาเท่าไหร่สิบหกปีหรืออะไรแล้ว ก็ยังไม่มีรัฐธรรมนูญ ก็มันก็น่าจะถึงเวลาในรัชกาลของพระองค์ ในพระราชบันทึกสืบพระยากัลยาณไมตรี พระทรงบอกว่ากระแสความเห็นสาธารณะ บ่งบอกว่าการเวลาของอัตตาธิปไตยหรือสมบูรณาสิทธิราชย์ ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว นะฮะ จะต้องเตรียมการสู่ระบอบรัฐธรรมนูญ นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นในทางด้านการเมืองการปกครองก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่อยู่ในพระทัยแต่แรกเลยแล้ว
นะคะ แล้วพอครองราชย์ได้แค่สองวันท่านก็ทรงตั้งอภิรัฐมนตรีที่เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินเลย นะคะ นี่ก็คือว่าท่านไม่ได้ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยพระองค์เอง อันนี้เราก็นับว่าท่านไม่ได้เป็นกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยเต็มรูปแบบ แต่ว่าท่านใช้ เหมือนกับอิงในหลักของประชาธิปไตยในบางเรื่องด้วยค่ะ ในการฟังความคิดเห็นของเสนาบดีแล้วก็ เจ้านายผู้ใหญ่
นั่นก็คือสิ่งแรกที่ทำคราวนี้เราจะทำความเข้าใจกันการตั้งอภิรัฐยังไง ทรงอธิบายเองแก่ภริยาอัครมนตรีว่าหนึ่ง เพื่อที่จะได้รับความไว้วางใจจากราษฎร ก็แปลว่า ฉันเป็นม้ามืดอ่ะ นะฮะ แล้วก็สอง เพื่อที่จะลดโอกาสที่พระเจ้าแผ่นดิน จะทรงใช้อำนาจกระทำการตามอำเภอพระราชฤทัย เพราะฉะนั้นผมพิจารณาว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของ แผนการที่ทรงมีอยู่ในพระทัยเรื่องจะเคลื่อนไปสู่การมี พระมหากษัตริย์ในระบอบรัฐธรรมนูญหรือ Constitutional Monarchy ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์สูง ก็คือต้องกู้ความไว้วางใจของราษฎรกลับคืนมาบ้าง ด้วยการแสดงว่าเจ้านายได้กลับมาด้วยความสามัคคีทำงานเพื่อชาติและประชาชนนี่ก็ส่งไว้แบบนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์จะได้มีความมั่นคงขึ้น แต่ก็ต้องเน้นย้ำผมไม่ใช่ในฐานะสมบูรณาสิทธิ์นะ แต่ว่า ในฐานะพระเจ้าแผ่นดินที่อำนาจจำกัด การตั้งอภิรัฐเองก็เป็นการพยายามจำกัดอำนาจพระเจ้าแผ่นดินหรือการใช้อำนาจตามเบอร์พระทัยของพระเจ้าแผ่นดินไงให้มีที่ปรึกษาให้ทัดทานไว้ นะฮะ Limited Monarchy มันเป็น สัญลักษณ์แรกของ Limited Monarchy นะครับ ปรากฏว่าในระยะแรกเนี่ยมันก็ได้ผลคนชื่นชมเยอะเลยนะ แต่ไม่นานก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าแล้วขอบเขตหน้าที่ของอภิรัฐนี่มันแค่ให้เป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยไปสั่งงานอะไรอย่างอื่นด้วย บทบาทของอภิรัฐมนตรีสภาคุณชาญชัยรัตนวิบูลย์ทำวิทยานิพนธ์ไว้นานมาแล้ว เรื่องที่นำเข้าที่ประชุมคุณชาญชัยวิเคราะห์ว่า เรื่องที่เข้าที่ประชุมอภิรัฐมนตรีสภามีความสำคัญต่อประเทศอย่างยิ่งและบางเรื่องลับมาก มีสองด้านที่สำคัญคือเรื่องการการคลัง และเรื่องที่สองคือเรื่องการปกครอง เรื่องการคลัง อภิรัฐมนตรีก็มีบทบาทในการแก้งบขาดดุล ตัดทอนรายจ่าย ยุบเลิกรวมหน่วยงาน ดุลข้าราชการออก ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเยอะสำหรับคนที่ถูกดุลออก แต่ก็ประสบความสำเร็จในการให้งบไม่ขาดดุลตลอดตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบสาม แต่พอมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจโลก Great Depression กลางปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สภาทำไงก็เข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของการตัดทอน แล้วก็เกิดภาษีใหม่ๆ ซึ่ง การตัดทอนก็รวมถึงกระทรวงกลาโหม พระองค์เจ้าวรเดชเสนาบดีกระทรวงกลาโหมก็เลยลาออก นะครับ แล้วก็ในการตัดสินใจที่จะที่จะออกจากมาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard ตามอังกฤษเขาออก ความเชื่อมั่นในรัฐบาลมันก็ลด นี่คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในเรื่องของภาษี อภิรัฐมนตรีไม่สนับสนุน การเก็บภาษีคนรวย นี่คุณชาญชัยเขาว่างั้นนะ จะด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ไม่ไม่ค่อยชัด แต่พระบาทสมเด็จพระเกล้าเองนั้นทรงเห็นควรนำระบบภาษีอย่างเป็นธรรมมาใช้ แต่สภา อภิรัฐมนตรีสภาก็ให้รัฐบาลเก็บภาษีเงินเดือน เก็บภาษีโรงเรือนและที่ดินแทน สรุปว่าโครงสร้างภาษีของเราในตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นภาษีทางอ้อมซะเยอะ ยกเว้นจากเงินเดือน เพราะฉะนั้นมันก็เลย มนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันเลย รู้สึก ช้ำมากกว่าคนอื่น <laughs> นะ ด้านการปกครอง ก็รับพระราชดำริหลายเรื่อง เช่นรับมาทำ จัดการ ตั้งสภากรรมการองคมนตรี อันที่สองก็คือรับหารูปแบบการปกครองท้องถิ่นแบบเทศบาล เพราะฉะนั้นก็สรุปคุณชาญชัยก็สรุปบอกว่าเป็นสภาที่มีอำนาจมากที่สุด <coughs> ในบรรดาสภาทั้งหลายในรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ด ที่ประชุมอภิรัฐมนตรีสภา ส่วนใหญ่ พระเจ้าอยู่หัวประทับเป็นประธานเอง ท่านก็บอกว่า ก็เป็นอย่างนั้นจริง ที่ใช้เสียงข้างมาก ส่วนใหญ่ก็ใช้เสียงข้างมาก คราวนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์บอกเออแล้วทำไมท่านถึง ตั้งพระทัยเหลือเกิน ว่าท่านจะใช้เสียงข้างมากของที่ประชุม ก็เราไปดูที่ว่า Democracy in Siam เนี่ย ได้ทรงไว้ว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยจะเป็นเช่นใดในสยามไง เราเนี่ยมันรวม ถึงเจ้าด้วย <laughs> เจ้านายทั้งหลาย คนสูงถึงคนต่ำ <laughs> นะนะต้องเรียนรู้หมด เคเราก็จะเห็นได้นะว่า ถึงแม้ว่าไม่ได้เตรียมพระองค์อะไรมันมากนัก แล้วก็ต้องทรงรับราชสมบัติ แต่ว่าท่านคงจะได้ ทรงปรึกษา กับเจ้านายทั้งหลาย ในเรื่องของการเคลื่อนไปสู่ ระบบพระมหากษัตริย์ ในระบอบรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ได้มี ไอเดียหรือมีความคิดอะไรมาก่อน มี มีนะครับว่าว่าจะต้องเดินยังไงต่อไป
การที่ต้องมาเป็นกษัตริย์ในขณะที่พระชนมายุยังน้อย ขาดประสบการณ์ รวมทั้งต้องเผชิญกับปัญหาการเมืองที่รุนแรง และปัญหาเศรษฐกิจนานับประการที่พอกพูนมาตั้งแต่ปลายรัชกาลก่อน พระองค์จะทรงรับมือกับการบริหารบ้านเมือง ภายใต้แรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจนี้อย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปค่ะ
ถ้าโดยสรุปนะฮะผมว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ย ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง เพราะเป็นมหากษัตริย์เนี่ยที่ผ่านวิกฤตการณ์ของชาติเนี่ยครั้งสำคัญ โดยเฉพาะเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ถ้าไม่ใช่พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ไม่ใช่พระองค์ท่านเนี่ย อาจจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ไม่ได้ก็ได้ แล้วเมืองไทยเนี่ย ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ราบรื่น อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็ได้